สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ วันนี้ผมจะนำสินค้ามาแนะนำกันสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นผลไม้อบแห้งนะครับนะฮะ เป็นของแบรนด์ของพี่หมีนะฮะบรรณาการจากธรรมชาตินำทีมโดยลิ้นจี่สดนะครับสตรอเบอรี่ลำไย แล้วก็มะม่วงอยู่ในซองเดียวกันอยู่ในแพ็คเดียวกัน ซองหนึ่งนี่น้ำหนักจะ 200 กรัมเลยนะครับ นะฮะผ่านการผลิตภายใต้มาตรฐานนะฮะ GMP รับรองโดยอย.นะครับ ก็ราคานะฮะห่อละ 120 บาท ถ้าสั่ง 1-4 ห่อนะฮะจะมีค่าส่ง 50 บาท แต่ถ้าเกิดท่านสั่ง 5 ห่อขึ้นไปเนี่ย จะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ก็ยังไงก็ลองสั่งเข้ามานะครับ รับรองอร่อยติดใจอย่างแน่นอน กับผลไม้อบแห้งของพี่หมีเขานะครับ ยังไงก็สั่งเข้ามานะฮะ วิธีสั่งก็คือติดต่อเข้ามาทางลิงก์ที่ผมแปะไว้นะลิงก์ Facebook นะครับ ก็เป็นฟีดผมเองนะฮะ สามารถ inbox นะครับ inbox เข้ามาหรือว่าโทรศัพท์นะครับ 0626949332 หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ครับ ID ไลน์ AMORNRITH แล้วก็ต่อด้วย 2563 ติดต่อกันเลยนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคนะฮะสามารถสั่งซื้อกับผมได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองแวะมาสั่งดูแล้วจะติดใจอย่างแน่นอน